สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอดวงประจำตัวของแต่ละคน สำหรับวันนี้จะเป็นดวงของคนที่เกิด วันอังคารที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปีมะแม ตรงกับลัคนาราศีกัน พื้นดวงเกิด คุณเป็นคนที่มีที่มีคนช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอ คุณเป็นคนที่มีภาวะผู้นำสูง และมีเพื่อนที่ดีที่คอยช่วยเหลือคุณด้วยค่ะ คุณจะมีญาติพี่น้องที่ดีมากๆ เขาจะคอยช่วยเหลือคุณให้คุณมีความสุขในทุกๆเรื่อง แต่ในบางครั้งคุณก็มีความเครียดเรื่องญาติพี่น้องด้วยเช่นกันค่ะ ดวงของคุณไม่เหมาะกับการรับราชการเท่าไหร่นักนะคะ แต่ถ้าคุณรับราชการคุณจะเหนื่อยและหนักทั้งกายและใจเลยค่ะ คุณเป็นคนที่มีทรัพย์เข้ามาหาคุณอย่างไม่ขาดมือเลย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมด ทรัพย์และเงินทองของคุณจะมาจากการทำงาน และงานที่คุณทำก็จะประสบความสำเร็จด้วยค่ะ แต่คุณอาจจะต้องระมัดระวังและรอบคอบให้มากๆเกี่ยวกับงานนะคะ เพราะถ้าคุณเร่งมากเกินไป อาจจะนำปัญหาใหญ่มาให้แก่คุณได้เช่นกันค่ะ คุณไม่มีดวงด้านเสี่ยงโชค คุณเป็นคนที่เมื่อคุณเป็นคนที่เมื่อมีคู่แล้วจะไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ อาจเป็นเพราะคุณเป็นคนที่มีความเครียดแฝงอยู่ จึงทำให้คุณไม่ค่อยมีความสุขนัก คำทำนายเหตุการณ์เด่นๆในแต่ละปี อายุ สิบแปด ปี ตั้งแต่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงนี้คุณไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นัก แต่ญาติพี่น้องของคุณจะเป็นคนช่วยเหลือให้ผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรค รวมถึงความเครียดต่างๆไปได้ค่ะ อายุ สิบเก้า ปี ตั้งแต่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหากับคนที่คุณรักได้ค่ะ ขอให้ทำใจให้หนักแน่นและเข้มแข็ง ญาติพี่น้องของคุณจะช่วยเหลือเหลือคุณให้ทุก ให้ผ่านไปในทุกๆเรื่องได้เสมอค่ะ อายุ ยี่สิบ ปี ตั้งแต่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห หกสิบหก ช่วงนี้คุณยังคงมีปัญหาต่อเนื่องจากปีที่แล้ว ซึ่งทำให้คุณมีความเครียด ซึ่งอาจจะเจ็บป่วยได้นะคะ ขอให้ประคองจิตใจให้เข้มแข็ง และญาติพี่น้องของคุณจะช่วยช่วยเหลือคุณให้ผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้แน่นอนค่ะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีตั้งแต่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้เป็นปีที่คุณจะมีความสุขขึ้นมาอย่างมากเลยค่ะ เพราะญาติพี่น้องของคุณจะเข้ามาช่วยเหลือและดูแล และนำความสุขมาให้แก่คุณอย่างเต็มเปี่ยม อายุ ยี่สิบสอง ปีตั้งแต่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้เป็นปีทองของคุณเลยค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จสมหวังในเรื่องงาน และงานจะนำทรัพย์และเงินทองมาให้แก่คุณไม่น้อยเลยค่ะ อายุ ยี่สิบสาม ปีตั้งแต่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วงนี้คุณต้องระวังให้มากๆนะคะ เพราะจากการที่คุณอาจจะลุยงานหนักในปีที่ผ่านมา ซึ่งปีนี้อาจจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาได้ หรือปีนี้อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงซึ่งคุณจะต้องระวังให้มากๆค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีตั้งแต่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต่อจากปีที่แล้ว ปัญหางานของคุณจะยังคงมีอย่างต่อเนื่อง และอาจจะทำให้คุณตัดสินใจเปลี่ยนงาน ขอให้คุณค่อยๆคิดพิจารณาให้ดีและรอบคอบที่สุดนะคะ แต่คุณไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะพื้นดวงของคุณมีคนคอยช่วยเหลือคุณเสมอ และญาติพี่น้องของคุณจะช่วยเหลือคุณอย่างไม่มีข้อแม้เลยค่ะ อัญมณีที่เสริมดวง หิน คาเนเลียน สีมงคล ดำ น้ำตาล ทอง แสด ชมพู บลอนด์ สีที่ไม่ควรใช้ ขาว เหลือง ตัวเลขมงคล สี่ ห้า เก้า เลขที่ควรหลีกเลี่ยง หนึ่ง สอง สำหรับวันนี้ขอจบคำทำนายดวงประจำตัวของคนเกิดวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ไว้ก่อน ขอให้ท่านเจ้าของดวงจงมีจิตใจที่หนักแน่น เข้มแข็ง ประกอบไปด้วยความคิดสติปัญญาที่รอบคอบและรอบรู้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีความสุข สมปรารถนา โชคดีตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ